เอาเลยฮะ สวัสดีฮะท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับ ARK Omega เป็นการเดินทางที่ยาวนานโอ้โห อันนี้ก็คือเริ่มจากการปลูก Magic Crystal Element เพื่อให้ได้คริสตัลแต่ละอย่างในการทำ crop plot ก็คือแปลงปลูกผักนี่แหละจนมาถึงขั้นสุดท้าย ซึ่งคือแปลงปลูกผักที่ไม่ต้องใช้เมล็ดพืช สามารถใส่ไอเทมลงไปได้เลย ซึ่งก็คือตัวนี้จะไม่ต้องใช้ Tech Crop Plot ก็คือระดับรองจำนวน 5 อัน แล้วก็ Boss Biotech Giga Summoner และ Biorank Boss Summoner ซึ่ง essence ที่ใช้ในการ craft นี้ก็คือต้องจัดการเจ้า Boss Biorank Boss Summoner ก่อน ซึ่งก็คือการเอาเจ้าตัวนี้ summon ออกมาตี และในการหาก็คือเราต้องไปขุด artifact ในถ้ำไปตามหา artifact ในถ้ำตั้ง 4-5 อัน เพราะว่าอันนี้ก็ใช้ อันนี้ก็ใช้ โอ้โห ซึ่งเราไม่ลงหรอกเรา spawn มา จากนั้นเราก็ใช้อันนี้โดยการกดกินเข้าไป มันก็จะ summon boss ออกมา นี่โดยใช้เวลา 10 วิแต่ 10 วิจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันนานมากเลย ตอนนี้ boss ก็ออกมาแล้ว เราก็ต้องตี boss โอ้โห เลือด 28 ล้าน ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับเราเท่าไหร่ โอ้ เดี๋ยวระเบิดเลย เราก็ได้ essence ของมันมา คือ Essence of Biorank Boss เรียบร้อย ตอนนี้ก็เอาไปใส่ตู้เลย ตู้เหรอวะ เก้าอี้โต๊ะ โต๊ะ โอ้โห ซึ่งไอ้เจ้า boss ตัวนี้เราสามารถ farm ได้ก็คือ นี่ หินเหล็ก obsidian sulfur ทั่วไป ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่สิ่งที่ได้นอกจากนั้นก็คือ นี่เมล็ดพืชเต็มไปหมดเมล็ดพืชที่เป็นทรัพยากรของแบบนี้โดยที่เราสามารถเอามาปลูก โดยที่ไม่ต้องไป farm อีกต่อไป ซึ่งดีมาก หลังจากเราได้ Essence of Biorank Boss แล้วเราเอามาใส่อันนี้แล้วเราก็ต้องใช้ Artifact อีก 2 อัน สรุปรวมกันเป็น 6 อันนี่เว้ยซึ่งพอเรา craft ออกมาปุ๊บก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ที่เปิดมาตอนแรก แล้วก็ไปหา soul ของเจ้า Thorny Dragon มาเรียบร้อย ทุกอย่างครบ นี่ Thorny Dragon Paragon ติดที่ว่า เอ๊ะ มันไม่มีคำว่า Thorny Dragon อยู่ในนี้ แต่แล้วหลังจากนั้นก็คิดว่า soul นี้อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ ผมก็เลยเก็บทั้งหมดไป เพื่อที่นำมาใส่ Soul Grinder พอใส่ Soul Grinder เข้าไปใส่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 ไปจนหมดเลย นี่เรียบร้อย แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือ เอ๊ะ มันไม่ได้ soul shard เลย โอ้โห แล้วสามารถใส่เจ้าตัวนี้ได้หรือเปล่าอ่ะใส่เข้าไป กิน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  เอ้า กินไม่ได้ โอ้โห กินไม่ได้ กินไม่ได้แล้วยังไง อ่ะ ทีนี้เก็บออกมาก่อน เพื่อที่จะทดลองย่อย พอย่อยกลับไปปุ๊บ นี่ Green Paragon Soul ปัก เอ้า ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห เวลาทั้งหมดที่เสียไป แล้วถ้าเกิดเราใช้เป็น Paragon Shard เลยล่ะ อ่ะ เอาขึ้นมา นี่ Paragon Shard เอ้า ได้ไหมเอ่ย เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม เอาหายเฉย นี่ ปิดเครื่อง แล้วก็ลองใส่มาอีกรอบนึง เอ้า ก็หายอีกแล้ว โอ้โห สรุปการใช้พารากอนก็ไม่ได้เหมือนกัน หายเกลี้ยง โอ้หายไปหมดเลยสิ่งที่ทำได้มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือนี่ทุกคน สามารถทำอันนี้ได้ <laughs> เพียงอย่างเดียวแม้แต่จะกรินออกมาให้เป็น Paragon Shard ก็ไม่ได้ โอ้โห เสียเวลาเป็นอย่างมากยิ่งยวดและแล้วสิ่งที่คิดว่าสามารถทำได้จากเจ้า mod Seed Farm คือการพัฒนาเจ้าพวก unique ให้ขึ้นมาเป็นระดับ ultimate แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็น Omega ได้หรือเปล่านะก็เอาเป็นว่าสำหรับ Seed Farm เนี่ย ถามว่ามีประโยชน์หรือเปล่าคือมีประโยชน์ในการ farm ทรัพยากรแต่ไม่สามารถใช้กับพวก Paragon ได้เพราะว่าเอามาใช้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็น Paragon ธรรมดาโดยที่ไม่ได้ระบุสัญชาติไม่มีสัญชาติก็เอาไว้เท่านี้นะอันนี้ก็มารีวิวสั้นๆมาดูสั้นๆเห็นมีคนบอกว่ามันสามารถใช้ได้ผมก็เลยมาลองดู กะว่าอาจจะเอามายัดไอ้เจ้า Thorny Dragon เต็มๆหรือมันจะได้เก่งขึ้นไหม ปรากฏว่าโอ้โหไม่ได้เสียดายก็ต้อง farm ต่อไปโอเคครับ สวัสดีครับ